สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ผัวเมียวัยชราสุดช้ำ เชื่อใจเซ็นยกสมบัติให้หลาน สุดท้ายโดนตะเพิดพ้นบ้านตัวเอง วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวชวนสะเทือนหัวใจ กรณีคู่รักวัยชราถูกลูกชายแท้ๆและลูกสะใภ้ยึดบ้านที่เคยอาศัยอยู่พร้อมไล่ออกจากบ้านโดยที่ไม่ทันเตรียมใจ จนต้องเผชิญกับความมืดมนในช่วงบั้นปลายของชีวิตรายงานเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคู่รักวัยเกือบ เก้าสิบ ปี ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศจีน พวกเขาเริ่มสร้างครอบครัวด้วยการเป็นเจ้าของห้องในแฟลตแห่งหนึ่ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อนจะมีลูกชายคนหนึ่ง โดยต่อมาลูกชายคนนั้นแต่งงานกับลูกสะใภ้และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาผู้เป็นพ่อสุขภาพเริ่มย่ำแย่ และต้องเข้ารับการผ่าตัดหลังจากนั้นลูกชายและสะใภ้เริ่มกดดันให้เขาเซ็นสัญญาเพื่อยกสมบัติให้กับหลาน ตอนนั้นผู้เป็นแม่กังวลว่าจะต้องสูญเสียบ้านไปหากตัดสินใจดังกล่าว แต่ฝ่ายพ่อเลือกที่จะเชื่อใจครอบครัว เขาไม่คิดว่าลูกชายและสะใภ้จะทำเรื่องอะไรที่เลวร้าย และสักวันทรัพย์สินของพวกเขาก็จะต้องตกทอดไปสู่ลูกหลานอยู่ดี ผู้เป็นพ่อตัดสินใจเซ็นเอกสารโอนกรรมสิทธิ์การเป็นเจ้าของมูลค่าราว หนึ่งล้านห้าหมื่นหยวน หรือราว ห้าล้านสามแสนบาทให้กับหลานชาย โดยการเซ็นสัญญาครั้งนี้เป็นไปโดยที่เขาไม่ได้บอกให้กับภรรยาได้ทราบ ซึ่งช่วงเวลานับจากนี้เขาและภรรยายังสามารถอาศัยอยู่ในห้องได้จนกว่าจะเสียชีวิต ต่อมาสุขภาพของผู้เป็นพ่อเริ่มย่ำแย่ลง การจะขึ้นลงในห้องเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เนื่องจากไม่มีลิฟต์ เขาจึงเช่าที่พักของเพื่อนและย้ายเข้าไปอยู่ชั้นล่างในชุมชนที่อยู่อาศัยอื่นพร้อมกับปล่อยให้เช่าห้องพักที่พวกเขาเคยอยู่อาศัยเป็นการชั่วคราว จากนั้นเมื่อช่วงปีก่อนสัญญาณที่นำไปสู่เรื่องราวอันเลวร้ายเริ่มปรากฏออกมา เมื่อลูกชายและสะใภ้แจ้งว่าพวกเขาต้องการจะขายแฟลตนี้เพื่อนำเงินทั้งหมดไปซื้อวิลล่า ผู้เป็นพ่อได้ฟังก็รู้สึกตกใจและทำการห้ามปรามลูก แต่เขากลับถูกลูกชายต่อว่ากลับมาอย่างรุนแรง ซ้ำลูกชายก็ยังไม่เคยแบ่งค่าเช่าห้องดังกล่าวให้กับผู้เป็นพ่อแม่เลยอีกด้วยเมื่อสัญญาเช่าของผู้เช่าสิ้นสุดลง ทั้งสองพยายามจะย้ายกลับเข้าไปในบ้าน แต่พบว่าลูกชายของพวกเขาเปลี่ยนกุญแจไปแล้ว ในจังหวะนั้นพวกเขาไม่ทันได้เตรียมใจ และไม่มีที่อื่นที่จะไปพัก จึงทำได้แค่นอนบนพื้นแข็งๆอันหนาวเหน็บด้านนอกห้อง เมื่อลูกชายและลูกสะใภ้รับรู้กลับไม่คิดจะห่วงใย แถมตอบกลับมาว่าห้องนั้นเป็นของพวกเขาแล้ว ผู้เป็นพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไป หลังเกิดเรื่องสามีและภรรยาวัยชราถูกบังคับให้ย้ายเข้าไปอยู่ที่เกสต์เฮาส์ โดยปัจจุบันพวกเขาตัดสินใจนำเรื่องนี้ออกมาตีแผ่เพื่อขอคำแนะนำทางกฎหมาย โดยหวังว่าจะหาวิธีเพื่อให้ได้บ้านของตัวเองกลับคืนมา ปรากฏว่าเรื่องราวนี้ได้จุดชนวนความไม่พอใจอย่างกว้างขวางบนโซเชียลของจีน ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดอาทิเช่น ลูกชายคนนี้ไม่ต่างจากปีศาจของจริง หลายคนมองว่ากรณีนี้เป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก พร้อมส่งกำลังใจให้กับสามีภรรยาให้ได้บ้านของพวกเขากลับคืนมา
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ดอท คอม ขอบคุณครับ